ประธานบริหารวอลเลย์บอลเวิลด์ชมไทยจัด VNL สองพันยี่สิบสาม ดีที่สุดในโลก พร้อมเป็นเจ้าภาพต่อ VNL สองพันยี่สิบสี่ แม้จะเดินทางเข้าสู่รอบไฟนอลแล้ว สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชันส์ ลีก สองพันยี่สิบสาม แต่ความประทับใจของการแข่งขันในสนามที่ สาม ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนั้นยังไม่จางหายได้รับคำชื่นชมมากมายจากนักกีฬา และแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก รวมถึงผู้บริหารวอลเลย์บอลเวิลด์ด้วย ล่าสุดฟินเทเลอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารวอลเลย์บอลเวิลด์ ซี อี โอ ออกมาชื่นชมไทย พร้อมเป็นเจ้าภาพต่อ VNL สองพันยี่สิบสี่ โดยระบุว่า กรุงเทพถือเป็นสถานที่จัด VNL หรือวอลเลย์บอลเนชันส์ลีกที่ดีที่สุดในโลกความพิเศษของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย ทำให้นักกีฬา และผู้ชมทางทีวีของเราทั่วโลกได้สัมผัสกับประสบการณ์การแข่งขันในระดับนานาชาติที่ไม่เหมือนใครจริงๆ และด้วยความร่วมมือในการจัดงานที่ดีของเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์บริษัทที่มากไปด้วยประสบการณ์ที่ทำให้งานยิ่งใหญ่ระดับโลก พวกเราตื่นเต้นมาก และแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะได้กลับมาที่กรุงเทพ และได้พบกับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอีกขอบคุณครับ ด้านสเตฟานี จีอาร์ดีนา ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายได้วอลเลย์บอลเวิลด์ ซี อาร์ โอ กล่าวเสริมว่า VNL หรือวอลเลย์บอลเนชันส์ลีกสนามล่าสุดนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายสามารถดึงแฟนวอลเลย์บอลเข้าร่วมได้ในระดับที่ไม่ธรรมดา และยิ่งไปกว่านั้น การที่เราได้ร่วมมือกับเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์นับเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานเป็นทีมความเป็นมืออาชีพ และความมุ่งมั่นของพวกเขามีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของ VNL ในปีนี้ และเรารอคอยที่จะได้กลับมาที่กรุงเทพอีกครั้ง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชันส์ลีก สองพันยี่สิบสาม สนามสุดท้ายมี แปด ทีม ที่ผ่านเข้ารอบประกอบด้วยโปแลนด์สหรัฐอเมริกาตุรกีบราซิลจีนอิตาลีญี่ปุ่น และเยอรมนี โดยจะแข่งขันในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคม หกสิบหก ซึ่งเป็นการแข่งแบบน็อกเอาท์ แพ้คัดออกผู้ชนะ จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป